ตุนขนมขบเคี้ยวจักหน่อยแน่ ก็ นี่ มันทำให้ เรามีชีวิตที่ ดีขึ้นด้วยกาแฟเนี่ยครับผมกาแฟเซเว่นเนี่ยครับ เป็นไงครับ ผมอยู่ตรงนี้ที่เซเว่น ผมกำลังจะเดินทางไปที่แปลงที่ดิน ตรงไปเนี่ยประมาณ20กิโลก็เป็นอำเภอสันป่าตองของเชียงใหม่เนาะ อันนี้ผมอยู่ถนนเส้นหลักเลยผมมาจากสี่แยกสปุงเนี่ยฮะ ดูเดี๋ยวเห็นไหม บรรยากาศยามเช้า โอเคครับเดินทาง สำหรับเพื่อนที่ยังไม่กดติดตามนะเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เพราะว่าในช่องเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันก็จะมีซับอีกเยอะเลยนะ มาถึงแล้วครับเพื่อนมาถึงเป้าหมายแล้วฮะ เนี่ยครับ บ้านขายตามสภาพนะเพื่อนนะ เนี่ยนะฮะ เจ้าของไม่ได้อยู่นะฮะเจ้าของอยู่ที่เชียงใหม่เพราะฉะนั้น ทรัพย์หลายๆทรัพย์เนี่ยผมก็ต้องเป็นธุระเนาะส่วนราคาผมขายในราคาเจ้าของนะฮะ เนื้อที่ทั้งหมด1ไร่3งานกับอีก15ตารางวานะเพื่อนนะแล้วก็ บ้านแล้วก็ที่ดินเนี่ยติดกับถนนลาดยางนะ ที่นี่เป็นหมู่บ้านนะฮะเป็นหมู่บ้านป่าตาล ก็ มันจะมาสุดแนวนี้เลยแนวรั้วนะฮะ จะมาสุดตรงนี้เลยเนี่ยที่เป็นต้นข่อยเนี่ยนะฮะ มีแนวรั้วไปนู่น ด้านหน้าเนี่ย มันจะตรงกับศาสตร์ตามหลักฮวงจุ้ยเลยหน้าแคบเนาะ หน้าแคบหลังกว้างนะเพื่อนนะ ภายในเนี่ยจะมี1ห้องนอนแล้วก็1ห้องน้ำแล้วก็1ห้องครัวนะเพื่อนนะ เนี่ยนะฮะเห็นไหม แล้วก็มีลำไยในแปลง5ต้นนะฮะลำไยอายุลำไยนี่20ปีได้นะเพื่อนนะ เนี่ยนะฮะ สำหรับเพื่อนนั้นที่มีความสนใจเนาะสามารถยกหูขอรายละเอียดจากผมได้เลย เบอร์โทร 080-147-6634 นะเพื่อนนะ แต่บ้านเนี่ยต้องมาปรับปรุงบ้านเนี่ยขายตามสภาพเลยนะเนื้อที่เกือบ2ไร่นะเพื่อนนะในราคา 2.3 ล้านนะฮะอยู่ที่ตำบลม่วงน้อยอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนนะฮะเนี่ยครับเห็นไหมเดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันครับ ขายตามสภาพนะเพื่อนนะ ต้องมาปรับปรุงนะฮะ ส่วนด้านหลังเนี่ย มาในแนวถุงทองเลยก็คือหน้าแคบหลังกว้างนะเพื่อนนะ เนี่ยครับก็จะมีแนวรั้วยาวไปนู่นเลยนะเนี่ยมีแนวรั้วด้านหลังเนี่ยจะเป็นแปลงของเพื่อนบ้านนะแล้วฝั่งนี้มันจะมาตรงนี้นะเพื่อนแล้วก็เว้าไปตรงนี้แล้วก็ไปนู่นตามแนว กำแพงรั้วของเพื่อนบ้านเนี่ยฮะแล้วก็ข้างหลังเนี่ย มันจะเป็นลำเหมือง เป็นลำเหมืองเล็กๆนะฮะ น้ำไม่ท่วม 100% นะเพื่อนนะ ที่ดินเนี่ยผมลองวัดดูแล้วสูงกว่าจากระดับน้ำทะเลเนี่ยประมาณ400กว่าเมตรนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นมะม่วงนะฮะท้ายแปลง แล้วก็เรามาดูท้ายแปลงกันเนี่ยนะฮะมันจะมีแปลงเพื่อนบ้าน นี่ก็จะมีลำเหมืองตรงนี้นะฮะเห็นไหม ส่วนแนวของเราก็คือตรงนี้เลย อันนี้จะเป็นคันดินขึ้นมา เนี่ยนะฮะเห็นไหมตรงนู้นก็จะเป็นเพื่อนบ้านมีเพื่อนบ้านนะฮะไม่เปี่ยว เป็นหมู่บ้านใหญ่เลยครับผมเนี่ยนะฮะ เนื้อที่ ทั้งหมดเกือบ2 ไร่เลยนะเพื่อนนะ เห็นไหม แล้วก็บ้านอยู่ด้านหน้าเนี่ยฮะแล้วก็เป็นหมู่บ้านใหญ่เลย จากบ้านหลังนี้นะฮะไปตลาดบ้านแซมเนี่ย ประมาณนะฮะ1 กิโลเอง ไม่ไกลครับแล้วก็ห่างจากวัดป่าตาลเพียงแค่300 เมตรเองนะเพื่อนนะ เนี่ยนะฮะเดินทางสะดวกสบายเลยทีเดียว ด้านหน้าจะมีลำไย3ต้นแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะมีมะม่วงนะฮะตรงนี้1ต้นเนาะ แล้วก็2ต้นเนี่ยนะฮะมะม่วง เจ้าของเนี่ยได้อยู่ที่เชียงใหม่นะเพื่อนนะ เพราะฉะนั้นส่วนรายละเอียดต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถยกหูขอรายละเอียดจากผมได้เลย หรืออาจจะ สนใจในส่วนของบ้านแล้วก็ที่ดินแปลงนี้เนี่ยนะฮะ มันไม่ไกลจากร้านที่ผมเปิดขายอุปกรณ์เดินป่าไง ก็อาจจะเป็นธุระพาเพื่อนพี่ๆมาชมในส่วนของแปลงที่ดินก็ได้นะฮะเนี่ยก็ยาวมานี่เลยจะมีแนวรั้วเนี่ยนะเห็นไหม แล้วนี่ก็จะเป็นในส่วนของต้นไม้ใหญ่เนี่ยแล้วก็ขึ้นไปนี่เลย ยาวขึ้นไปนู่นเลยฮะ แล้วก็ตรงเนี้ยจะมี พี่ชายของเจ้าของบ้านเนี่ยนะฮะได้อยู่ตรงนี้ เนี่ยก็ถ้าเพื่อนๆไม่รีโนเวทก็อาจจะสร้างใหม่ก็ได้นะ เพราะว่า ในส่วนของ แปลงที่ดินเนี่ย คุณป้าได้ลดราคามาแล้วเดิมขายในราคา3 ล้านนะฮะ อันนี้ก็ปรับลดราคามาเลยครับเพราะว่าเจ้าของไม่ค่อยได้มีเวลาดูแลเนาะเพราะว่าอยู่ที่เชียงใหม่นะฮะ คือบ้านและที่ดินเพื่อนถ้าเกิดเราไม่ได้อยู่เนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ยมันจะเป็นป่ามันค่อนข้างจะรกไง เนี่ยคุณป้าก็เลยขยับราคาลงมาเหลืออยู่ 2.3 ล้านนะเพื่อนนะที่ดินเกือบ2 ไร่นะที่ดิน ทั้งหมด1 ไร่ 3 งานกับอีก15 ตารางวานะเพื่อนนะ ส่วนน้ำไฟและบ้านเลขที่มีแล้วนะฮะบ้านเลขที่เนี่ย24 หมู่ 5นะเพื่อนนะแล้วบ้านหันหน้าไปทางทิศใต้นะฮะ เนี่ยครับก็ให้ชมในส่วนของ บ้านเห็นไหม เนื่องจากว่าเจ้าของไม่อยู่นะผมไม่ได้เข้าไปด้านในนะก็คือถ่ายเพียงแค่ด้านนอกเนาะก็จะเป็นกระเบื้องลอนคู่เนี่ยนะฮะ บ้านขายตามสภาพต้องมาปรับปรุงรีโนเวทนะเพื่อนนะ เนี่ยเห็นไหม มีเพื่อนบ้านนะฮะไม่เปี่ยว น้ำไฟพร้อมประปาเป็นประปาหมู่บ้านนะเพื่อนนะ เนี่ยเพื่อนชมด้านหน้าอีกนิดนึงเนี่ยก็จะประมาณนี้ เลขที่24หมู่5นะเพื่อนนะ ก็จะเป็นบานเกล็ดเนี่ยนะฮะแล้วก็มีประตู ด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างกระเบื้องนี่แตกนะ เห็นไหม เป็นกระเบื้องรอนคู่ แล้วก็ตรงนี้ก็ที่ดูเนี่ยก็จะเป็นห้องครัว ฝั่งนี้เนี่ยนะฮะ ไม่ค่อยได้อยู่มันก็จะรกนะ คือรกเลยแหละ เนี่ยตรงเนี้ยนะเนี่ยครับเห็นไหม เราก็จะมีแนวรั้วขึ้นมานี่ แล้วด้านหน้าก็จะเป็นถนนเห็นไหม ส่วนการเดินทางต้องขอขอบคุณเนาะสารปรับปรุงดินชนิดเม็ด เวลาที่ดินมีปัญหาหรือปลูกพืชปลูกผักไม่งามเนี่ยต้องปรับปรุงดินก่อนนะเพื่อนนะสารปรับปรุงดินตา My Power Green Plus นะฮะ ต้องขอขอบคุณส่วนของสปอนเซอร์หลักแล้วผลิตภัณฑ์อื่นๆเดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรของพี่ประกิตไว้ให้เนาะก็สามารถยกหูสอบถามรายละเอียดจากพี่ประกิตได้เลยเพราะว่ามีผลิตภัณฑ์หลายตัวมากๆเลยโอเคนะเพื่อนนะเดี๋ยวเราชมภาพมุมสูงเพื่อประกอบการตัดสินใจนะฮะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะเพื่อนนะบ้านขายตามสภาพนะฮะ1นอน1น้ำ1ครัวนะฮะ โอเคครับผมไปแล้วครับ